อ่าเดี๋ยวคลิปนี้มาดูวิธีห่มจีวรแบบห่มดองนะ สำหรับพระใหม่บวชวันสองวันแรกเนี่ยจะงงมากเดี๋ยวจะอธิบายช้าๆทีละขั้นตอนคลิปนี้จะยาวนะแต่จะบอกรายละเอียด ในจุดที่สำคัญสำคัญไม่ยากจนเกินไปค่อยๆดู จีวรจะมีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างนี้ นะจุดสังเกต เราต้องรู้ด้านในด้านนอก จุดสังเกตมันจะมีป้ายสี่เหลี่ยมอย่างนี้ หาให้เจอ แล้วก็ขีดข้างๆอย่างนี้อ่าเดี๋ยวจะจะบอกนะอันนี้เป็นมาร์คสังเกตนี้คือสังเกตด้านบน ด้านในหรือด้านนอกอ่ะมา อันนี้หาไว้แล้ว เนี่ยเราก็คลี่ออกมา ตามด้านยาวเนี่ย หาป้ายให้เจอ เห็นไหมอันนี้จะอยู่ บนขอบผ้าด้านบนนะ นี่ เห็นป้ายไหมพอเราเจอป้ายสี่เหลี่ยมตัวนี้มันจะเหมือนเป็นผ้าสี่เหลี่ยมเล็กๆมาเย็บติด ฝั่งที่เอามาเย็บติดเนี่ยเอามือลูดแล้วสะดุดสะดุดเนี่ย คือฝั่งด้านในอ่ะมาดูฝั่งด้านนอก ฝั่งด้านนอกลูดไปมันจะเรียบไปเลย นะอันนี้คือเทคนิค หาอันนี้ให้เจอคือ เริ่มต้นถูกต้องแล้วอ่ะ หันด้านในนะนี่ ด้านสะดุดสะดุดเนี่ยเข้าหาตัว หันด้านในเข้าหาตัว เอามือซ้ายจับตรงป้ายไว้ มือขวาลูดไปทางขวามือ ลูดไปจนสุดแขนเลย ปึ๊บ อ่ะ สุดปลายผ้าฝั่งนี้ฝั่งขวา เราจะเห็นแถบผ้าตรงนี้เห็นตรงนิ้วโป้งไหม ขีดด้านในเนี่ยขีดตรงนิ้วโป้งเนี่ย เราจะเอาปลายผ้าเนี่ย พับเข้ามาหาขีดตรงนี้ นะปึ๊บ ช้าๆนะค่อยๆทำตาม เห็นไหม ออกพับเข้ามาหาขีดตรงนี้ นี่ ขีดในนะปึ๊บ ปลายฝั่งนี้ก็ดึงให้ตึง ดึงให้ตึงอย่างนี้ พับครั้งที่หนึ่ง แล้วก็ ปลายฝั่งนี้มือขวาฝั่งนี้ มาชนกันอีกทีนึง พับครั้งที่สอง นะเริ่มต้นให้ถูกช้าๆแต่ขอให้ถูก มันจะ ห่มได้ แบบถูกต้องสวยงามนะ อ่ะ จากนั้น เราจะ พับไปด้านหลัง อันนี้จำไว้ว่า พับสองครั้งอยู่ด้านหน้าสุด ทีนี้จากนั้นเราจะพับอย่างนี้ ด้านหลังเราจะพับสลับฟันปลายอย่างนี้ไปเรื่อยๆให้ขอบด้านข้างเนี่ยเสมอกัน ด้านข้างเสมอกันเป็นฟันปลายอย่างนี้ อ่ะพับไป พับไป พับไปจนสุด สุดผ้าเลย ยาวๆเลย พับสองทบหันเข้าหาเรานะ นิ้วเนี้ยบีบไว้ บีบด้านข้างไว้ตลอด แล้วก็ใช้นิ้วที่เหลือช่วยกันเกี่ยวเข้ามา อันนี้แบบไม่มีตัวช่วยนะ ทำเอง บางที่เขาจะมีไม้สำหรับ เอาคลิปหนีบมาหนีบ นั้นจะง่ายหน่อย อ่ะ พับไป พับไปจนสุดปลายผ้า นี่มันจะเหลือ มากน้อยช่างมัน เราก็พับไปให้เสมอกัน นะ ด้านหลังจะเหลือนิดนึง หันสองทบ ตอนแรกเข้าหาตัว ใช้มือซ้ายจับไว้ลักษณะนี้ ยกขึ้น ยกขึ้นมาจะเห็นแถบอันนี้ไหม นี่ แถบสองขีดตรงนี้ อันนี้เป็นแถบไหล่ เดี๋ยวจะเอามาพาดตรงไหล่ แถบไหล่นะ ทีนี้ด้านข้างเห็นไหม ข้างบนเนี่ยมันจะเรียบเสมอกัน แต่พอมันลดหลั่นลงมาเนี่ยมันผ้ามันจะเริ่มแตก เราต้องจัดตรงนี้ให้มันเสมอกันเรียบลงมา เรียบตรงมาถึงตรงนี้ก่อน บิด บิดมาทางนี้ ทางขวาก่อน เอามือขวาสอดเข้าไปทีละกีบ ทีละกีบ คือความหมายคือจัดผ้าให้มันเรียบทั้งสองฝั่ง นะ จัดยังไงก็ได้ให้มันเรียบ สอดเข้ามาหนึ่ง สอง ตามรอยที่เราพับ สาม สี่ ห้า ไหนมันมันจะยับยุยี่อยู่ข้างในเนี่ย หก จัดให้เรียบร้อย เจ็ด จัดมาถึงแถบไหล่ก่อน รูดไป อ่ะ ทีนี้พอครบแล้ว เอามือขวาจับ พับสองทบหันเข้าหน้าตัวเองเหมือนเดิม เอามาจัดฝั่งซ้าย ค่อยจัดไปทีละกีบ จัดมาจัดฝั่งขวาใหม่ เนี่ยไล่ทีละกลีบให้มันเสมอกัน อ่ะ ก็สองฝั่งเอาเรียบร้อยดีแล้ว เอามือขวายกขึ้น มือขวา เอามือซ้ายโอบมาตรงนี้ด้านหลัง ปล่อยไป พับสองทบมาอยู่ด้านหน้าแล้วนะตอนนี้ จากนั้นจัดเหมือนเดิมจัดยาวลงไปเลย ให้มันพยายามให้มันเรียบ เหมือนกันแต่มันจะไม่ค่อยเรียบหรอกถ้าเราจัดอย่างเงี้ยเพราะมันมันกลีบมันจะแตกไปเรื่อยๆแต่จัดให้ดีที่สุด ให้สวยที่สุดค่อยๆจัดไปถ้ามีเวลาเยอะก็ค่อยๆจัดไป ไล่ไปทีละกลีบ ฝั่งขวา เสร็จแล้วก็เอามือขวามาสอดแทน แถบไหล่มันจะอยู่บนนี้นะเนี่ยแถบไหล่สองเส้นเนี่ย มือขวายกมือซ้ายมาจัดฝั่งซ้าย แล้วก็ โยนมาอีกอันนึงแล้วมาจัด จัดข้างล่างให้สวยค่อยๆจัด เดี๋ยวมันจะนานไปนะอ่ะ เอาคร่าวๆแล้วกัน อ่ะพยายามจัดให้สวย ทีนี้มือซ้ายอ่ะ มา อันนี้สองทบนะพับสองทบอยู่ อยู่หันไปด้านหน้าแล้วมือซ้ายประคองอย่างนี้นี่ มือขวา สอดเข้าไปใต้นี้เพื่อไปหาชายผ้าที่เราพับเหลือไว้สุดท้ายที่มันขาดขาดเกินเกินนะดึงออกมา เห็นไหมไอ้นี่สองสองสองแถบตรงไหล่นะอ่ะ ดึงออกมา ดึงมาหนึ่งชั้น ดึงมาสองชั้น ประมาณนี้ ทีนี้มาดูมันจะมีแถบตรงนี้อีก แถบคาดยาวตรงนี้ปรับให้มันขนานพื้น ปรับตรงนี้ อ่า ปรับให้มันขนานพื้นพอ นะสุดแขนเราพอดี จากนั้นเรากำมือขวากำตรงปลาย กำไว้แล้วเอานิ้วชี้ชี้ออกมาอย่างนี้ มือขวาสอดเข้าไปใต้นี้ ใต้นี้ นะใต้นี้ จีบในสุดเลย สอดเข้าไปปุ๊บ นิ้วชี้มันจะโผล่มาตรงนี้แล้ว จากนั้นมือซ้ายสอดเข้าไปแทนนิ้วชี้เข้าไปแทนตรงนี้ ปุ๊บนี่นิ้วชี้มือซ้ายมาอยู่นี่แล้ว มือขวายังกำผ้าอยู่ เราจะเอาผ้านี้อ้อมด้านหลัง อ่ะมือซ้ายจับผ้าไว้ มือขวาอ้อมมาด้านหลัง มากำปลายผ้า ปุ๊บ ช้าๆนะยกขึ้น ยกขึ้นสองแขน ฝั่งนี้ มันจะโค้งๆอย่างเงี้ยเอาโค้งๆตรงแถบไหล่เนี่ยมาคุมไหล่ซ้าย ปุ๊บ มือซ้ายปล่อยทิ้งลงมา และมาสังเกตตรงนี้ ที่มือซ้าย เอ่อจะเห็นไหมเนี่ย ไอ้ป้ายผ้าสี่เหลี่ยมของเราเนี่ย มันจะมาโผล่ตรงนี้แล้ว เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูชัดๆตรงไหนเอ่ยนี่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  ป้ายสี่เหลี่ยมของเราที่เราดู ป้ายด้านในมันจะโผล่ออกมาด้านนอก ที่มือซ้ายอันนี้คือถูกแล้ว จากนั้นมือขวาที่เรากำปลายเนี่ย สอดผ้ามาใต้รักแร้ อ่านี้ผ้ามันจะมาคลุมเราอย่างนี้ นะ ทีนี้ความยาว ของจีวรเนี่ย ถ้ามันยาวไปแล้วก็ปรับ ดึงแถบไหล่เนี่ยลงมา ดึงข้างหน้าลงมาให้ยาว กำให้ดีนะ มันจะไปทั้งแผงปุ๊บ อืม ดึงลงมาแถบไหล่จะลงมาต่ำนิดนึงเห็นไหม และ ของเรามันจะสูงขึ้น ครึ่งแข้งครึ่งแข้ง จากนั้นอันนี้ ปลายเนี่ยมันจะมาทับ ทับอยู่อย่างนี้ นะ ทำให้เห็นแต่ทีนี้เราต้องสอดเข้าไปใต้จีวร แล้วก็กำอย่างนี้ สอดเข้าไป ปึ๊บ สอดเข้าไปให้ให้ให้มันสุดๆให้ตรงนี้มันแน่น อ่ะปล่อยลง จากนั้นตรงนี้ ถ้ามันลุ่ยออกมาแล้วก็เก็บ เก็บไปใต้นี้ ประมาณนี้ ถ้าเกิดแขนตรงนี้มันยาวไปแล้วก็ซุกเข้าไป ซุกมาใต้นี้ อย่าไปพับอย่างนี้นะเป็นนักเลง มันดูไม่สุภาพ เรามาซุกไปใต้นี้ จัดให้สวยงาม โอเคอันนี้คือจุดที่ยากผ่านไปแล้ว ที่เราดึงเข้ามาสอดใต้ไหล่แล้วก็มาจัดตรงนี้นิดนึง จัดชายผ้าฝั่งนี้เราจะเอาคุมประมาณไหน คุมด้านข้างนิดนึงนะ หรือใครจะห่มแบบเปิดอันนี้แล้วแต่ จากนั้นใช้สังฆาติ สำหรับคนที่บวชแค่ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไม่ต้องแกะซักนะได้มาวันสองวันแรกเนี่ยสภาพยังไงให้อยู่ แบบนั้นจนสึกเลย เพราะว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวเก็บความเรียบร้อย ห่มออกจากโบสถ์มายังไงให้อยู่อย่างนั้นเลยไม่ใช่วันแรกถอดออกปุ๊บแล้วก็ คลี่ออกอันนี้ มันจะพับกลับคืนยาก ทีนี้มันมีมาร์กเหมือนกันแถบไหล่ แถบไหล่ไหม กับแถบไหล่ของจีวรเนี่ย อันนี้สังฆาติมันจะคล้ายๆสบายแล้วกันเนาะจะได้เข้าใจง่าย ต้องตรงกันอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกัน แล้วก็ยกมาพาด นี่ มันจะอยู่ ใกล้กันปลายมันจะพอดีกันเลย ปึ๊บที่ไหล่ซ้ายเหมือนกัน จากนั้นด้านหลัง เอ็นมานิดนึง แยกสังฆาติกับจีวรออกจีวรไส้ในมันจะไม่ค่อยสวย จับ คีบนี้ คีบสองอัน นิ้วโป้งเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางคีบนิ้วโป้งเราก็จัด จัดให้มันตรงกัน สังฆาติจะเป็นตัวคลุมจีวรที่ไม่ค่อยเรียบร้อย ให้ดูสวยงาม จากนั้น ใช้ตัวนี้ ผ้ารัดอก ก็มีหลายแบบแบบไฮโซกับแบบธรรมดา อันนี้แบบธรรมดาเป็นผ้าธรรมดานะ คลี่ออกมาอย่างนี้ เต็มผืนเลยนะ รัดด้านหลัง อืม เราต้องจับตัวนี้ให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 ้ ให้เสมอกันก่อนให้สวยก่อน ใช้ความรู้สึกอ่าพอเรารัดมาปุ๊บรัดบริเวณหลังเลย ใต้รักแร้อย่างนี้เลย ปุ๊บเหมือนเดิมซ้ายทับขวา วนหนึ่ง หนึ่งรอบ สองรอบ ลูด ใครตัวใหญ่อาจจะสามรอบก็ได้แล้วก็จับตรงนี้นิดนึง นะฮะอย่าให้มันจนเข้ามาอย่างนี้ให้มันแบนๆอย่างนี้ มัด มัดพอดีพอดีไม่ต้องแน่นมาก จากนั้นขวาทับซ้ายขวาทับซ้าย วนหนึ่งรอบ วนสองรอบ ใครงงไปดูเงื่อนพิรอดนะ จากนั้นคลี่มาแล้วพับครึ่ง พับครึ่งนะ เอามือกันไว้อย่างนี้ พับกลับขึ้นมา แล้วก็เอามายัดใส่ใต้นี้ ใต้ปมเงื่อนเรา อืม ปึ๊บ จัดให้สี่เหลี่ยมสวยงาม ฝั่งที่เหลือม้วน ม้วนให้แน่นเลย เป็นปมเลย แข็งแข็งเลย อ้อมมาอีกฝั่งนึง นะ ใส่ข้างล่าง ย้อนขึ้นมาข้างบน แล้วก็ นะ ย้อนกลับมาด้านบน แล้วก็เอามาซุกใส่ฝั่งนี้ ปลายมันจะแบะๆอย่างนี้หน่อย เอามาซุกใส่ฝั่งนี้ ตรงนี้ไม่ตายตัวนะ มีวิธีมัดหลายแบบ เอาประมาณนี้ไปก่อนแล้วกัน คือผ้ามันจะมีหลายแบบด้วย อ่ะ ประมาณนี้ วิธีห่มดอง แล้วก็จัดทรงให้มันกระชับนะ ด้านข้าง ด้านหลัง อ่ะ ลองดูเทคนิคก็คือ เริ่มต้นให้ถูกหาด้านในด้านนอกให้เจอ วิธีตรวจคำตอบก็คือ ที่แขน ป้ายสี่เหลี่ยม ด้านในต้องโผล่ออกมาด้านนอกที่แขนซ้าย อันนี้คือ มาถูกทางแล้ว อ่ะ ดูเสร็จก็เปิดดูอีกรอบนึงแล้วเอาจีวรมาค่อยๆห่มตาม ใจเย็นๆ คือเข้าใจพระบวชใหม่วันสองวันเนี่ย เรายังไม่ไม่รู้จักพระรูปอื่น หรือยังไม่กล้าคุยยังกลัวๆอยู่ ก็ลองเปิดคลิปแล้วก็ห่มตาม พอห่มเสร็จปุ๊บ ผ่านไปวันแรก ก็ลองไปถามพระรูปอื่นว่า เนี่ยดู YouTube มาห่มแบบนี้ถูกไหม จุดไหนถูก จุดไหนผิด เดี๋ยวพระรูปอื่นจะสอนเราเอง อ่า ถือว่าเป็นการ ทำความคุ้นเคยกับพระรูปอื่นไปด้วย แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการห่มที่ถูกต้องด้วย อ่ะ ก็ประมาณนี้นะ นำความรู้เทคนิคเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่ เอาจุดหลักๆมาให้ พระ บวชใหม่รุ่นต่อๆไปได้เรียนรู้แล้วกัน อ่ะ คลิปนี้ก็ไปแล้ว